สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะวันนี้นะฮะจะพามาดู วิธีการเก็บขอบยาแนวชักโครกนะสไตล์ช่างส้วมในตำนานนะซึ่งไม่เหมือนใครใน ในในในประเทศไทย <laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่านะโอเควิธีการนะฮะหลังจากที่เราติดตั้งชักโครกเรียบร้อยแก้ไขหน้างานนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนต่อไปคือเป็นการเก็บขอบ ชักโครกกับพื้นด้วยปูนยาแนวนะบางหน้างานเราจะใช้เป็นซิลิโคนบางหน้างานเราจะใช้เป็นปูนยาแนวนะโอเควิธีการก็ง่ายๆแบบนี้ฮะผสมปูนให้ได้สัดส่วนนะฮะไม่เหลวเกินไม่อ่อนเกินไม่แข็งเกินเอาให้ให้พอดีนะก็ประมาณนี้นะฮะหลังจากที่เราผสมเสร็จขอบนะฮะเราจะทำการขว้างยาแนวแบบนี้นะฮะ เอาเข้าไปแบบนี้ ขว้างนะขว้างเสร็จก็เอามือบี้บี้อัดอัดบี้บี้อัดอัดนะ ขว้างเพื่ออะไรเพื่อให้ยาแนวเนี่ยมันแทรกซึมไปใน รอยต่อระหว่างขอบชักโครกกับพื้นนะฮะให้มันมี มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะขว้างเสร็จนะฮะก็เอามือเนี่ยบี้บี้อัดอัดแล้วก็รูดนะฮะอยากได้เส้นเล็กรูดเล็กๆอยากได้เส้นใหญ่รูดใหญ่ๆนะพอได้เส้นที่เราต้องการก็เช็ดด้วยฟองน้ำลักษณะแบบนี้นะฮะ เช็ดฟองน้ำอาจจะล้างแล้วก็บิดล้างบิดเช็ดสักสองสามรอบเพื่อให้คราบ ยาแนวไม่ติดแล้วก็ไม่ขาวเกินไปนะฮะ
สวยงามมาก